ท่ามกลางกระแสทวงคืนศักดิ์ศรีเมียหลวงร่วมส่งกำลังใจให้กับโยเกิร์ตณัฐชาสนั่นโซเชียลหลังหย่ากับอดีตสามีพีเคปิยวัฒน์ไม่เว้นแม้แต่หนึ่งในไอดอลเมียหลวงอย่างธัญญ่า ธัญญาเรศก็ขอส่งกำลังใจให้โยเกิร์ตเช่นกันพร้อมเปิดเผยเหตุผลส่วนตัวว่าอะไรที่ทำให้เธอนั้นอดทนอยู่ร่วมกับสามีคาสโนวาตัวพ่ออย่างพี่เป๊ก สัณณ์ชัยมานานนับ10 ปีนั่นเองละค่ะ
มันแล้วแต่คนมอง เพราะเอาจริงๆเราก็เคยคิดว่าถ้าวันหนึ่งอะเราเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยฉันก็ไม่เอาหรอกยังไงก็ต้องหย่ายังไงต้องเลิกยังไงก็ต้องตัดขาดนู่นนี่นั่นต้องจบ แต่ด้วยความที่แบบเป็นที่บอกคือเป็นอัลไซเมอร์ไงลืมง่ายทะเลาะกับพี่เป๊กก็แป๊บเดียวก็หายแล้วมันก็เนี่ยดูสิเหมือนน่าจะเลิกกันก่อนทุกคู่เลย ผ่านมา 12 ปีที่แล้ว คือตอนนี้มันเหมือนแบบเราอยู่เป็นเพื่อนอะ ช่วยกันดูเรื่องงานเรื่องลูกมีปัญหาอะไรก็ปรึกษากัน
ออกอาการห่วงและก็ห่วงคุณแม่ปิ่นเกตมณีสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มเจ้านายจินเจษแม้ว่าปากจะบอกว่าอนุญาตให้คุณแม่มีแฟนได้แต่อีกใจเนี่ยก็ห่วงเอามากๆถึงขนาดที่ว่าให้น้องชายอีก2คนอย่างเจ้าขุนและเจ้าสมุทรผลัดกันไปดูแลคุณแม่ไม่ให้คลาดสายตาไม่ให้คุณแม่เหงาเลยล่ะค่ะ
ห่วงอยู่แล้วห่วงอยู่แล้วก็ตามด้วยความลูกชาย3คนเลยเหมือนหมาป่า แตะมือสลับมาอยู่กับแม่เยอะๆขึ้นเพราะช่วงนี้แม่ก็อยู่เหมือนเดิมอยู่ในห้องนั่งทานข้าวดู iPad ซีรีส์เกาหลีเหมือนเดิมก็ผัดกันเข้าไปอยู่มากขึ้นแล้วเหมือนพอโตทำงานเราก็เห็นว่า เราก็มองพ่อแม่เปลี่ยนไปเหมือนกันนะก็เลยเน้นดูแลเฮฮาความสุข
จะไปช่วยท่านพ่อคำผา
ภูลังกาถือเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่นักแสดงต้องอาศัยความเชื่อในการแสดงเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นตำนานที่มีอยู่จริงงานนี้สาวผิงผิง ณิชาก็เลยเล่าแล้วค่ะว่าครั้งหนึ่งเคยขึ้นไปที่เจดีย์กองข้าวศรีบุญเนาที่อยู่บนถ้ำนาคาเพื่อให้เข้าถึงความเชื่อและความศรัทธามากขึ้นจนเธอนั้นได้สัมผัสกับความรู้สึกบางอย่างจากสถานที่แห่งนั้นอีกด้วย
จะบอกว่ามันแปลกมากเลยนะ กับแบบในแง่ความเชื่อนะคะอันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะ หนูรู้สึกว่าตอนเราเดินขึ้นอะมันเหนื่อยมากเหมือนโดนอะไรสักอย่างดูดพลังแต่พอหนูเดินขึ้นไปถึงอะเราก็ได้ไปอยู่ตรงเจดีย์กองเท่าอะมันรู้สึกโล่งมาก เรารู้สึกว่าแบบมันเหมือนได้ชาร์จพลัง อะไรบางอย่าง